ถโมเผื่อนเพื่นมาจจดห้องซอยจ้าทุกคนนางกะกอดมีอยู่กอดพระพิเทศอู้ยบาย่ปนางอะไรตะกอดมีอยู่พี่น้องค้นคล้องมาแล้วกินจานะคะทุกคนมีจานกินเป็าลาเปากิดจานถอดานห้องห้องอันหนกซาวใหญ่ไมแล้วค่ะก็เป็นตะยูอยู่พี่น้อง ของแอร์อยู่คนเดียวชิวๆนะคะพี่น้องถอดทรายแล้วยังตอนนี้ยังไม่ได้หล่ะเขาทีเขาทางน้อยังหกยังเหื่ออยู่พี่น้องยังไม่ได้หล่ะเขาทีเขาทางหนักไม่ได้ยังไม่ได้กระเดินไม่ได้กระโหลกเพิ่นพี่ถ้าเขาข้างล่างได้ยังสวยห้องน้าอยู่จ่าทุกคนจะให้ออกไปเบิงระเบียงข้างนอกนะจ๊ะ แก้วเออันนี้จะเป็นเปิดออกไปก็จะเป็นระเบียงข้างนอกน็จะเป็นอ่ะแก้วรูโบว้วายเด่นน่ายูว้ามันยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนอันนี้ก็อยู่แถวสระยาเดี๋จจะมหาลัยมหิดลจ้าจทุกคน สถานที่ทำงานของหลกสาวก็อยู่มหลาลัยมหิดลเลยจ้ะพี่น้างสรยาบรรยากาศดีมากๆเลยจ้ะอันนี้จะเป็นหอหอหอฟปุ่ยิงโดยสะโพนะค่ะทุกคนจะเป็นฮอผักไม่ยิงโดยเฉพาะบรรยากาศดีมากเลยจ้ะบรรยากาศดีมากเลยตอนนี้กะ ตอนนี้กันยังบวเลวพี่นนองเลขสี่นนออกสามสามไปนะเลขสี่ออกสามสามไปน,นะเป็นตะยูพี่นนองเ,เป็นตะยูไวไวห้องยิงคนเดียวเนาะ อยู่กับหมูกับเผื่อหลายคนแต่เพราะว่าผักไม่ยิ่งจะพี่น้องที่แจกของยินเนาะจะอยู่ปลอดไข่สะอาดสะอาดเลยอันนี้ก็ที่นอนจะเป็นประวาติเลนะคะมันน่าทดลองดืวยไหมันรู้สึกมีกลิ่นเป็นไงเมื่อยบ้านก็มุดซึกเปได้เลยทามแน่เมื่อยอยู่หร์เก่าค่ะมันแบกยางคือหยันเลยเนาะ มันอยู่สั้นสูงเกินไปคนสั้นสูงมันเนื่อยพอคนสั้นต่ำไปผินสั้นสูงมันเลยเหนื่อยจ้าสั้นต่ำพอสั้นเป็นคนสั้นต่ำจ้ะคือพอสั้นสูงคือเขาไม่แต่สั้นเหนื่อยกันเลิกงานมาสักเมื่อยเวลาจะทำอย่างคือสั้นสูงอย่างที่เป็นวินจ้ะานางมืดแต่พี่น้องลูกสาวกกเคยอยู่สระยารวมกันมาสามสี่ปีเนาะนี้จากนางสองปีแล้วพี่เนาะหลอกลวงที่สี่สั้ แต่ก็ยังขิดหอดคือเก้าอยู่ในใจเสมอบอกเคยลืมเธอไม่อยู่ในใจแต่เธออยู่ในสมองขีดหอดแต่บอเคยเท่ามหาแต่อยู่ในใจเสมอในบ้านเป็นศิษย์สาวอีชั้นเนี่ลยนะ